ลมมันมีพลังแต่เรามองไม่เห็นถูกปะเสียงเนี่ยมันมีพลังแต่เรามองไม่เห็น เธอรู้ไหมเสียงเนี่ยมีพลังแต่เรามองไม่เห็น มองไม่เห็น พวกอัญมณีเพชรพลอยแท้ก็มีพลังนะ เธอรู้ไหมมันมีพลังน้ำเนี่ยมีพลัง น้ำนั้นมีพลังแล้วเรามองเห็นแต่เราก็เป็นคนชอบทะเลแต่ไหนแต่ไรอ่ะชอบแบบว่า ชอบแบบไปนอนดูทะเล สุดลูกหูลูกตาแล้วก็ ลมพัดผ่านผิวน้ำมาสัมผัสตัวเราอ่ะแล้วมันมีความสุขมากอ่ะ แล้วมันมีความสุขมากเธอรู้ไหม แล้วเราก็ ชื่นใจ ทะเลที่ชอบก็ เป็นบางแสนนะ หัวหินกับบางแสน แต่ถ้าทางภาคใต้อ่ะมันสวยไหมมันก็สวยสวยมากภาคใต้อ่ะเป็นทะเลที่แทบว่าสวยแทบที่สุดในโลกเลยทะเลภาคใต้อ่ะ แต่เราก็ ยังชอบมนต์เสน่ห์ของความเป็นชาวบ้านอยู่ นอนอยู่แล้วมีกุ้งทอดเป็นแพมาขาย ยิ้มแย้มแจ่มใสแม่บ้านที่บางแสน ชอบสมัยก่อนมากกว่าตอนนี้นะสมัยก่อนที่ยังเป็นชาวบ้านอยู่จริงๆเลย แต่ตอนนี้มันก็พัฒนาเนาะก็ความเจริญมาความพัฒนาความสวยงามความอะไรต่ออะไรมันก็เยอะแยะมากมายใช่ไหม แต่เธอรู้ไหมว่าเธอรู้ไหมฉันเคย ไปนั่งเรือที่มันเป็นท้องกระจกใช่ปะ แล้วก็ว่ายที่เอาหน้ากากใส่ลงไปดำน้ำอ่ะเราไปเจอ ขยะอยู่ในท้องทะเลแล้วเราก็ โอ้ยทิมมี่ขอบคุณนะคะส่งดอกไม้ส่งหัวใจ ฉันมีความรู้สึกว่ามนุษย์ใจร้าย ของที่มันเป็นของเสียของอะไรตอนแล้วโยนใส่เขาทำไมธรรมชาติก็มีชีวิตจิตใจนะ สวัสดีพรชัย ธรรมชาติก็มีชีวิตจิตใจไปโยนใส่เขาทำไมทำไมไปมักง่าย จริงๆไม่ดี ไม่ดีแล้วมันก็จะทำให้โลกใบนี้ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีเพลงของหลุยส์อาร์มสตรองอะเพลง What a Wonderful World ใครลองไปฟังสิแล้วจะรักโลกใบนี้ แล้วตอนนี้คำว่า เพลง What a Wonderful World อะ ที่มันทรงพลังอะมันหมายถึงโลกใบนี้ที่มันแบบ มหัศจรรย์แล้วก็สวยงามเหลือเกินอะไรเงี้ย เพลงอันนั้นมันจะหมดมนต์ขลังถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยไม่รักแล้วก็ ยังทิ้งขยะแล้วก็ยังไม่ดูแลยังทำลายอะไรเงี้ย บางแสน30 ปีโอ้ยบางแสนเลิศมากทุกวันนี้ก็ยังเลิศอยู่นะเธอแต่ว่ามันก็เป็นความทันสมัยอ่ะ มันก็ทันสมัยมากขึ้นอ่ะ ถ้าอย่างเราอ่ะเราก็อยาก ไปกินแกงป่าปลาทรายที่บางแสนน่ะ เราก็ยังอยากกินทอดมันปลากรายที่บางแสนอยู่เหนียวเหนียวหนึบหนึบอ่ะแกงป่าปลาทรายแล้วก็ เราก็ชอบกินแบบว่า ปู อะไรอย่างเงี้ย แม่เล่าได้บรรยากาศเก่าๆใช่มันเป็นเรื่องราวที่ มันเก็บอยู่ในความทรงจำอ่ะก็ฉันบอกแล้วว่าในชีวิตเนี่ย เราควรจะเก็บเรื่องราวที่ดีๆเอาไว้ใส่อัลบั้มหัวใจเราไว้ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราปล่อยไปเราปล่อยผ่านอย่าไปเก็บ แล้วก็ถึงเวลาที่เราไม่ไหวแล้วเราวีลแชร์เราแก่แล้วเราไม่สามารถ ไปเห็นด้วยตาเนื้อได้กับความสวยงามแล้วก็สถานที่ที่แล้วก็บุคคลสถานที่เรื่องราวต่างๆที่ทำให้ชีวิตเราอะหัวใจอบอุ่นเวลาที่เราวีลแชร์แล้วอะเราก็ดึงอัลบั้มภาพความทรงจำที่มันอบอุ่นและมันละมุนหัวใจออกมา แล้วก็นั่งหลับตาคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตแล้วมันจะได้มีความสุข มันจะได้มีความสุข ก็ลองพยายามดูนะ มันเหมือนอะไรที่มันมีความสุขเนี่ยเราสามารถคัดกรองได้แล้วก็อะไรที่มันเป็นความทุกข์ อะไรที่มันเป็นความทุกข์ อะไรที่มัน อาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดทุกข์เนี่ยเราก็ถอย คนไหนที่ อยู่แล้วคุยแล้วมีสาเหตุของการเกิดทุกข์เราถอยออกมา เชื่อฉันนะ แล้วก็เราต้องพร้อมที่จะกล้าปล่อยมือคน ที่ไม่น่ารักหรือว่าจะอาจจะทำให้ อัลบั้มรูปภาพในหัวใจของเราอะ แปดเปื้อนไปด้วยสีดำแล้วก็ความหมองคล้ำเราก็ไม่เอา ถอยออกมาเลย พรชัยเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตโอ้ เมื่อก่อนฉันมีนักร้องรู้จักนักร้องคนหนึ่งนะพรชัยวรรณศรี ใช่พรชัยวรรณศรีเป็นนักร้องลูกทุ่ง ร้องเพลงเกิบสองกิ่ง เพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่สวยงามมากนะเธอ เพลงเนี่ยโอ้โหเป็นบทเพลงที่สวยงาม เด็กตรังนะคะโอ้ ลินนี่นะคะเธอหวัดดีทุกคนกดแชร์กดติดตามด้วยเธอ กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ เธอเห็นไหมเวลาฉันใช้ชีวิตน่ะ ฉันใช้ชีวิตแบบเรียบๆจริงๆนะแล้วก็ มันมีความสุขได้อะ มีความสุขง่าย ฉันเป็นคนไม่มีความสุขยากนะแล้วชีวิตมันก็พอมันอะไรที่มันมีความสุขง่ายๆอ่ะมันก็ดีอ่ะ มันก็ดีบางคนมีความสุขง่ายๆเนี่ยบางทีเจอคนก็มีความสุขและคนนี้ดี ไม่จำเป็นจะต้องไปดูนั่นดูนี่ดูนี่ดูนั่นเราก็ ดูแต่เรื่องราวดีๆคนไม่ดีแล้วก็ปล่อยมือถอยออกไป บางคนที่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆชีวิตเราอะ เราก็ให้เขาพิสูจน์ตัวเองก่อนว่ามันไม่ได้เป็นบ่อเหตุของการเกิดทุกข์ เราก็คุยคบ แต่เมื่อไหร่ถ้าเรารู้ว่ามันเกินเยียวยาเราก็ต้องถอย ใช่ไหม แม่ขยันทำงาน งานคือความสุขเลยเธอ สำหรับฉันงานคือความสุขนะ คือทุกวันนี้ทำงานออกไปทำงานอะคือได้เจอเพื่อนเจอฝูงได้ทำงานจะได้รู้สึกว่าตัวเองมีค่าไม่ใช่นอนอยู่กับบ้าน ซึ่งพูดจริงๆไม่เกี่ยวกับตัวเงิน ไม่เกี่ยวกับตัวเงินคือตัวเงินมันก็ควรจะได้ในสิ่งที่เราทำงานนั่นแหละสมควรประมาณยังไงก็ควรจะได้อย่างนั้น มันเป็นค่าตอบแทนที่เราเป็นคนขยันใช่ไหม แต่ถามว่านอนอยู่บ้านเฉยๆได้ไหม ฉันว่าฉันอยู่ได้ตลอดชีวิตฉันนะ เพราะว่าฉันทำงานมาเยอะแล้วแต่ว่า ฉันก็อยากออกไปทำงานที่เรารักแล้วก็มีความสุขเวลาเราทำอะไรที่เรารักอ่ะงานที่เหนื่อยแค่ไหนอ่ะเหงื่อออกก็มีความสุข เราก็ต้องทำยังไงให้ชีวิตเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำก่อน บางคนเหนื่อยก็ไม่เอาร้อนก็ไม่เอา จะเอาแต่ความสุขความสบาย มันก็เลยกลายเป็น สุขสบายแต่ตอนนั้นน่ะแต่หลังจากนั้นไม่สบายเพราะว่าคนบนโลกใบนี้ ไม่มีคนรวยคนไหนที่ ไม่ทำงานแล้วก็ไม่เหนื่อย แล้วก็นะตอนนี้คนจน ครึ่งค่อนประเทศเนี่ยเคยเป็นคนรวยมาก่อน เคยเป็นคนมีโอกาสมาก่อนเสาร์นี้จะไปสวยเหมือนแม่ที่ไหนลูก6351เผื่อจะได้ไปดูแลการใกล้ๆอ่ะพูดจริงๆนะคนจนเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย เกิน 50% ก็เคยเป็นคนรวยมาก่อน อ๋อไปสวยที่เชียงใหม่อ๋อ นึกว่าจะทำหน้าที่โรงพยาบาล W ฉันพูดจริงๆนะคนที่จนเนี่ยเคยเป็นคนรวยมาก่อนเยอะ แต่เขาอะ พอเริ่มรวยเสร็จปุ๊บเนี่ย มันพอเริ่มรวยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดที่มั่นคงแล้วก็ มันยังไม่ถึงปลายทางแห่งความฝัน ที่มันมั่นคงแล้วอะแล้วหลงไปแวะกับดักความสำเร็จชั่วคราวไปหลงระเริงกับเงินที่หามาได้พอมันหาไม่ได้พอมันหมดไปแล้วเนี่ยเราจะได้รู้เลยว่าสิ่งที่เราได้มาตอนเนี้ย คือมันยังไม่มั่นคงนะมันยังไม่ได้ ถึงจุดที่เราจะหยุดพักผ่อนได้อะไรเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้น กับดักสังคมเนี่ย แล้วก็กลลวงเนี่ยหลุมพรางของความสำเร็จของแต่ละคนนะบางทีมองให้มันขาดด้วยว่าชีวิตมนุษย์เราอ่ะมันก็ยังมีเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราแก่ไปเราจะหาตรงไหนถ้าเกิดว่าถูกไหมเราเจ็บเราจะเอาตรงไหนมารักษา เราต้องคิดว่าเรายังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีก 20-30 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราคิดว่าทำงานแล้ว 30-40 แล้วสบายแล้วแล้วออกไปฟุ้งเฟ้อแล้วก็ไปตกหลุมพรางความสำเร็จความสนุกซึ่งมันเป็นความสุขชั่วคราวไปสนุกกลับมาบ้าน ก็หมดแล้วบางทีไปดื่มไปดิ้งไปเฮฮาปาร์ตี้พอกลับมาแล้วก็เฮ้ยเงินหมด แล้วถามก่อนว่านั่นมันคือความสนุกจริงไหมอะไรเงี้ยถ้าความสุขจริงๆเนี่ย ความสนุกการยิ้มในหัวใจเรามันต้องแก่ตัวแล้วมีเงิน แล้วการที่จะต้องแต่แก่ตัวแล้วมีเงินความแก่มันก็ไม่ได้มาภายในวันสองวันนะมันก็ค่อยๆมาคืบคลานเข้ามา แล้วก็ คืบคลานเข้ามาสู่ตัวเราอย่าง มีนัยยะสำคัญ ใช่ไหมแล้วทุกคนก็จะต้องมาถึงแน่นอนมันก็จะต้องทำงานแล้วก็เก็บ มึงจะคืบคลานมาไม่เป็นไรมึงมาคืบหนึ่งกูจะหาเงินให้ได้ศอกหนึ่ง มึงความแก่มาศอกหนึ่งกูจะหาเงินให้ได้วาหนึ่ง มันจะต้องเป็นอย่างเงี้ย แล้วพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้ไม่เดือดร้อนเวลาแก่ตัวเหมือนพี่อ้วนนะไม่เดือดร้อนแก่ตัวมาแล้วก็สบายแต่ในขณะเดียวกันก็ยังทำงานแล้วก็ใช้เงินอยู่ ทำงานอยู่ มีเงินใช้อยู่อะไรเงี้ย แล้วมันจะได้เป็นชีวิตที่ อย่างที่ทุกคนใฝ่ฝัน แก่ตัวมาต้องสบาย แก่ตัวมาต้องมีเงินกินมันก็เริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้ เหมือนหยดน้ำใส่แก้วไว้อะใส่หยดน้ำใส่เหยือกไว้อะทีละหยดสองหยดทีละหยดสองหยด พอมันเกือบจะเต็มหยดเราก็แก่แล้วมีน้ำกินไปตลอดชีวิต ถูกไหมเธอหวัดดีนาที ถ้าเกิดสมมติว่าใครคิดประมาณนี้ได้มันได้จริงๆนะเพราะว่าคนจนเนี่ยเคยรวยมาก่อน เยอะ จริงๆเคยรวยมาทั้งนั้นเนี่ยคนจนนะ แล้วคนจนเนี่ยบางคนหาเงินได้มากกว่าคนรวยปัจจุบันอีกนะ แต่เขาหาเงินได้มากแต่เขาใช้มาก คนจนบางคนหาเงินสมมุติว่าคนรวยเนี่ยบางทีหาเงินได้10,000อะ แต่เขาเก็บ 2,000 ใช่ไหมใช้ไป 8,000 คนรวยปัจจุบันนะคนจะรวยเขาจะคิดอย่างนี้หาเงินได้10,000เก็บ 2,000 ใช้ในสิ่งที่มันจำเป็น 8,000 แล้วก็เก็บส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นทุนระหว่างทางชีวิตใช่ไหม แต่นี้คนรวยหาเงินได้เดือนละแสนแต่ใช้เดือนละแสน 1 120,000เธอลองคิดดูว่า ผลสุดท้ายปลายทางอะใครจะรวยกว่ากันไม่จำเป็นที่จะต้องหาเงินได้เท่าคนรวยนะ นี่คือจริงๆเธอ แล้วถ้าเกิดว่าใครคิดได้เนี่ย ความคิดเล็กๆเนี่ยมันคือน็อตตัวสำคัญในฟันเฟืองมันเป็นน็อตมันเป็นฟันเฟืองตัวสำคัญ ในการแบบสร้างโครงสร้างชีวิตให้มั่นคง ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดเยอะ เธอคิดว่าถูกไหม หาเงินได้100,000อ่ะแต่ใช้ไป100,000อ่ะ ใช้หมดเลยไม่เก็บอ่ะ แล้วเงินแสนมันไม่ได้หาได้ตลอดนะ บางคนอาจจะมีช่วงชีวิตที่หาเงินได้อ่ะ อาจจะมีช่วงชีวิตที่หาเงินได้อ่ะประมาณ5 ปีในชีวิตอ่ะ ในชีวิตอาจจะมีแค่5 ปี7 ปี10 ปี แต่ว่าหลายๆคนน่ะคนที่เขารวยแบบยั่งยืนแบบถาวรน่ะเธอรู้ไหมว่าเขาจะกินเขาจะอยู่เขาจะใช้เงินน่ะเขาจะคิดเลยว่าเขาจะทำยังไง ให้ธุรกิจของเขาอ่ะมีกำไรงอกเงย มีกำไรงอกเงยโดยไม่สนใจภาพลักษณ์เลยนะ เขาไม่สนใจเลยนะการสร้างภาพเนี่ยเขาไม่สนใจเลย สร้างภาพว่ากูต้องรวยกูต้องโก้ เขาจะสนใจคุณภาพชีวิตเขาเท่านั้น แล้วรู้ไหมว่าทุกคนมีความจำเป็นต้องรวยเพราะว่าคนรวยเนี่ย มันพูดอะไรคนก็เชื่อ ชี้นกบอกว่าไม้ คนก็บอกว่าไม้ตาม จริงๆบางทีไม่กล้าเถียงทั้งๆที่รู้ว่าผิด เก็บ30ให้พ่อแม่20เลิศเธอเลิศ สะสมทองแท่งปีละ10 บาทเก็บมาตั้งแต่ปี54ถูเลิศที่สุดเลยโลก เลิศ ขอให้พวกเธอเจริญรุ่งเรืองนะ ถ้าพวกเธอเจริญรุ่งเรืองนะมีเงินกันคนละหลายสิบล้าน มีความสุขความเจริญนะเธอเจอตรงไหนนะ เธอเลี้ยงกาแฟฉันแก้วหนึ่งนะซื้อเลี้ยงโอเลี้ยงแก้วละ20 บาท ให้ฉันแก้วหนึ่งนะ ฉันอยากกิน ฉันไม่อยากได้อะไรจากใครหรอก คนเนี่ย ที่เรารักกันเนี่ยคุยกันรักกันเป็นพี่เป็นน้องกันมาตลอดชีวิตที่เจอกันเนี่ยนะ ฉันบอกเลยฉันเวลาเจอฉันนะไม่ต้องเอาอะไรให้ฉันนะฉันไม่อยากได้อะไรของใครทั้งสิ้นฉันมีหมดแล้ว ในชีวิตมีหมดแล้วไม่เคยเดือดร้อนอะไรอยากกินอยากใช้ ก็มีเงินกินเงินใช้ แล้วก็เป็นคนกินอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ไม่ได้กินของฟุ่มเฟือย ก็กินไข่กินปลากินผักอยู่บ้าน ใช้ของธรรมดาเสื้อผ้าธรรมดา มันก็อยู่กินได้ไปตลอดชีวิตเพราะว่า บางทีเนี่ย เรื่อง การสร้างภาพฉันไม่เอาเลยนะ สร้างภาพไม่เอาเลย พูดเลยนะว่าไม่เอาเลยสร้างภาพ แต่ต้องการชีวิตที่มีคุณภาพ แล้วสุดท้ายเลยเนี่ยชีวิตเนี่ยที่พูดบ่อยๆเนี่ยคืออยากจะตอกย้ำว่าสุดท้ายเลยสำคัญที่สุดก็คือเงิน ไม่ใช่สังคม มันคือเงิน ไม่ใช่สังคมนะเธอ ถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยหลายคนเนี่ยที่ทุกวันเนี่ยหลายคนบอกว่าตั้งแต่หลุดจากสังคมออกมาได้อะ ชีวิตดีเลย ชีวิตไม่ต้องระแวดระวัง มันจะมีทุกๆสังคมอ่ะ มันจะระแวดระวังว่า นั่งอยู่ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำมันจะนินทาเราไหม แล้วก็ เราจะต้องเหนื่อยในการแต่งตัวในการนู่นในการนี่เยอะแยะมากมายเพื่อเข้าสังคมไหม เราจะหลุดเราจะโล่งแต่ไม่ใช่ว่าสังคมไม่ดีนะการพบปะเพื่อนฝูงแล้วก็อยู่ในสังคมที่มันเป็นสังคมเดียวกับเราแล้วเป็นสังคมที่จริงใจอ่ะเอาตรงนั้นถ้าไม่มีก็ไม่ไป เธอรู้ไหมสังคมเนี่ยถ้าไม่ดีไม่มีสังคมอย่างที่ มันช่วยพยุงหัวใจซึ่งกันและกันเธออย่าไป พอเธอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเธอจะไปเจ็บปวดกับสังคม แล้วเวลาไม่มีกินขึ้นมาสังคมไม่ได้ให้เรากิน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปอะไรใดๆกับใครทั้งสิ้น แม่ค้าแกงเราก็ขายแกง ยังมีความสุข ไม่ต้องไปแคร์ใครว่าเราคือขายแกงขายแกงคืออาชีพที่มีเกียรติ คนที่ไม่มีเกียรติคือคนที่มาบูลลี่ดูถูกอาชีพคนอื่นและไม่ทำงาน อย่าไปคิดว่าคนที่เขาแต่งเนื้อแต่งตัวโก้หรู สวยสง่างามเดินมาบางคนอาจจะมีเกียรติสู้เราไม่ได้ด้วยซ้ำไป จริงๆบางทีเราก็แอบถาม ว่า แอบถามเหมือนกันนะโก้หรูรวยขนาดเนี้ย รวยมาจากอะไรเหรอ ถูกปะ รวยมาจากอะไรเหรอ ถูกไหม แต่เราอะเรานอนในบ้านเราที่เราขยันหมั่นเพียรทำงาน เรา เราหิ้วกระเป๋าผ้าเราทำอะไรไม่ต้องแพงแต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราอ่ะมันเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงและเป็นเงินบริสุทธิ์ที่ไม่เคยคดโกงหรือเอาเปรียบคนอื่น มันนอน เตียงเราก็หาเงินเราก็ทำเอง หาเงินเอง ไม่ได้คดโกงไม่ได้ทำอะไรต่ออะไรมา หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณนอนบนเตียงทองคำ แต่เตียงเงินที่คุณมาซื้อเตียงอ่ะมันเป็นเงินที่คุณโกงและเอาเปรียบคนมาน่ะ คุณลองคิดดูสิว่าเตียงถูกๆของฉันกับเตียงทองคำอ่ะอันไหนนอนแล้วมันจะฝันดีแล้วมันจะอบอุ่นหัวใจมากกว่ากัน ถูกปะ เราพอเราคิดอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรา โลกมันจะสวย ดอกไม้มันจะงดงามบนโลกแห่งความแท้จริงของเราโลกที่แท้จริงความสุขที่แท้จริงของเรา ใช่ไหมล่ะ โธ่ขอบคุณให้ของขวัญกันมานะเธอ ชีวิตมีความสุขได้เธอถ้าเราคิดเป็น แล้วเวลามีความสุขเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องตีความให้ถูกเลยมันคือความสุขของเรา มันคือความสุขของเราเรามีความสุขกับการกินน้ำพริกปลาร้า เราก็ไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องไปอยากกิน ไข่ปลา แซลมอนสีทองกระปุกหนึ่งหลายพันเป็นหมื่น แบล็คคาเวียร์ไม่ต้องไปกินไข่ปลาอย่างนั้นไม่ต้องไปกิน